สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้ยายบูลย์กะมาเลาะนา มาเบิ่งข้าวนาปังพี่น้อง มาเลาะข้าวคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลาะข้าว ข้าวกำลังงามพี่น้อง มาเลาะ มาเลาะคือเก่าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ชีวิตชาวนาเนาะ สิได้สามอยู่บ่เนาะนี่ จุกๆ อากาศ มองดอกอยู่ต้นนั้นมอง ชมวิวท้องทุ่งนา ข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวนาปัง นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตชาวนาเนาะ ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ อู้ อู้ นก นกปากห่าง มากินหอย หอยเชอรี่ ปีนี้ก็ไคแน่เนาะ หอยบ่ค่อยกินข้าวปานใด มีนกมากินหอย คลองส่งน้ำ